การใช้ชีวิตอย่างเอาใจใส่ หมายถึงการมีสุขภาพดีแล้วหรือเปล่า คนส่วนใหญ่อาจตอบว่าไม่ แต่ถ้าเราบอกว่ามันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันด้วยล่ะ คุณอาจจะแปลกใจ สวัสดีค่ะ ดิฉันฮิลลารี เคนเนดี จะมาแบ่งปันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสุขภาพ และวิธีการรักษาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไว้ที่ระดับสูงสุด วิธีดังกล่าวคือ Munitize นั่นเอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากบริษัทที่คุณเชื่อถือได้ วอราร่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยุ่งตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะกับงาน ชีวิตส่วนตัว กับเพื่อน หรือครอบครัว ต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆ และมีกิจกรรมมากมาย สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย และทำให้เราพักผ่อน และออกกำลังกายไม่เพียงพอ ไม่ช้าก็เร็ว ร่างกายของคุณก็จะรับไม่ไหว ไม่ว่าคุณจะพยายามดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ แต่จุดที่ร่างกายต่อสู้ไปไม่ไหวก็จะมาถึง แล้วทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น คำตอบอาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เราทราบเพียงแต่ว่าถ้าร่างกายเรามีตัวช่วยคอยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ก็คงจะดีไม่น้อย ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่อนแอเพราะความเครียด สารพิษ การใช้ชีวิตที่เร่งรีบ อาจนำร่างกายเรามาถึงจุดที่เกินกว่าจะรับมือได้ อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่คุณสามารถทำได้ เรายินดีนำเสนอผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Munitize จากวอลลาล่า ซึ่งมีส่วนสำคัญที่เรียกว่า Immune เอ็กซ์ ที ที่สามารถส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ Immune เอ็กซ์ ที เป็นสารสกัดธรรมชาติจาก Arthrospira plantasis หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Spirulina มีการศึกษาและวิจัยสารสกัดธรรมชาติจากพืชเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี โดยสถาบันทางวิทยาศาสตร์ National Center for Natural Research ในสหรัฐ เพื่อที่จะนำสารสำคัญดังกล่าวมาช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งได้มีการพัฒนาวิธีการเฉพาะที่ใช้บ่งบอกว่าสารสกัดตัวใดสามารถเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิจัยค้นพบว่าสารสกัดจากสไปรูรินามีความสามารถที่ส่งเสริมและกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากกว่าสารสกัดจากพืชอื่นๆถึง หนึ่งพัน เท่า และนี่คือหัวใจสำคัญของการพัฒนา Immune เอ็กซ์ ที ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Munitize Immune เอ็กซ์ ที ได้รับการทดสอบและวิจัยจากสถาบันจอห์นฮอปกินส์และมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปี อีกทั้งยังมีการศึกษาโดยสถาบันคาโรลินสกา ประเทศสวีเดน ซึ่งเคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์อีกด้วย ส่วนประกอบที่เป็นหัวใจสำคัญใน Munitize กลายเป็นหัวใจในงานวิจัยอิสระ ซึ่งมีผลว่าสามารถยกระดับภูมิคุ้มกันได้ นอกจาก Immune เอ็กซ์ ที แล้ว Munitize ยังมี Zinc Amino Acid Chelate สารสกัดจากเม็ดองุ่น แคลเซียมแอลคอเบต เบต้ากลูแคนจากยีสต์ ไกซีน กรดอัลฟาไลโปอิกแอซิด สารสกัดจากเห็ดหลินจือ วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ดี สาม ด้วยศักยภาพของ Immune เอ็กซ์ ที และสารต้านอนุมูลอิสระจากวิตามินซี แร่ธาตุสำคัญอย่างซิงค์ และการผสมผสานอย่างลงตัวของสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆ ทำให้ Munitize ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานระบบภูมิคุ้มกันของคุณได้ อย่าลืมรักษาความสมดุล และดูแลระบบภูมิคุ้มกันของคุณด้วย Munitize ซึ่งให้ในสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการ พร้อมทั้งให้คุณใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ คุณสามารถหาซื้อ Munitize ได้จากวอลลาล่าที่เดียวเท่านั้น บริษัทซึ่งครอบครัวชาวอเมริกันให้ความเชื่อถือมามากกว่า แปดสิบห้า ปี สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมติดต่อนักธุรกิจอิสระของวอลลาร่าและเริ่มรับประทาน Munitize ตั้งแต่วันนี้นะคะ